มาได้ถ้าไม่มี
เอม นักเรียนชั้น ม.ห้า เดินทางไปเรียนภาษาที่ประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน และจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ แต่ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เธอต้องเดินทางกลับไทยตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ระหว่างการกักโรค สิบสี่ วันที่บ้าน แยกตัวเองออกจากครอบครัวและงดออกจากบ้าน
คือว่าหนูอยู่ข้างบนคนเดียว ทำทำกับข้าวไม่ใช่ พ่อกับแม่จะทำกับข้าวแล้วก็มาวางไว้บนโต๊ะหน้าห้องให้หนู แล้วหนูก็ไปหยิบมานั่งกินในห้องของหนู แล้วก็น้ำก็อยู่ข้างนอก ก็คือขนมน้ำอยู่ข้างนอกหมดเลย ถ้าอยากได้อะไรก็ไปหยิบ แล้วก็เอาเข้ามากินในห้อง แล้วก็อาบน้ำข้างบนคนเดียวเลย เพราะคนอื่นอาบข้างล่าง จริงๆหนูอยู่กับยายด้วยนะคะ แต่ว่ามันโรคนี้มันเสี่ยงกับผู้สูงอายุ ยายของหนูก็เลยไปอยู่กับน้า แต่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้กันตรงข้ามเอง แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว ใช่ค่ะ หนูก็ไม่มีอะไรทำเลย นอกจากดู Netflix ดู YouTube ดูต่างๆ ทั้งวันเลย แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้าง แล้วก็จัดห้องค่ะ
ทุกวันเธอจะทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวและพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆ เช่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำรีโมทด้วย
รีโมท โต๊ะ และวัดไข้ด้วยเทอร์โมมิเตอร์วันละสองครั้ง และล้างมือบ่อยๆ
ก็คือเราจะต้องวัดไข้นะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นก็คือหนึ่งวันต่อสองครั้ง ตอนนี้ดึงไม่ออกมือมัน แต่เดี๋ยว สามสิบหกจุดสี่นะคะ ก็คืออุณหภูมิร่างกายปกติ
กระทรวงสาธารณสุขประกาศเตือนผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องเฝ้าระวังตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน แยกตัวออกจากบุคคลอื่น งดกิจกรรมทางสังคม หากมีอาการป่วยให้รีบไปพบแพทย์ โดยใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ Patra Chuanchom ไทย พี บี เอส รายงาน
เหม็นนะไม่เคย